It's gonna get louder. It's gonna get louder.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ ดี เจ Mac เป็นเธออีกครั้งนะคะ กับรายการ Lazy Pia วันนี้เรามาอยู่กับเกม Pac-Man and the Ghostly Adventure กันนะคะ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้ไอ้กลมๆแล้วมีแหนตัว Pac-Man นั่นเองนะคะ การเวลาเปลี่ยนไปนะ เกมก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากแอบเล่นไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเริ่มกันใหม่นะจ๊ะ เราจะมาเริ่มกันใหม่นะคะ ไม่เป็นไรเพราะเปลี่ยนไปเล่นนิดเดียวจริงๆ ขออภัยเนื่องจากเมาส์อยู่หน้าจอนะคะ แล้วก็มาฟังสองสามคนนี้ พี่อาจจะแปลไม่ได้หมด
Sir C, we're here!
เรีย
We got here as fast as we could.
พวกเรามาแล้ว อะไรวะ พวกเรามา
It sounded important.
ไอสัตว์
Why would Sir C call us and then not be here when we showed up?
Don't get your power berries in a bunch. I'm right here.
ใจเย็นดิ รีบจังเลย ทำไมมึงพูดไว
Yikes!
Whoa!
ทำไมมึงตกใจกันทีละคน
<laughs> Sorry about that. Didn't mean to drop in on you unexpectedly.
ดินมีด อะไรวาง
I've got something important to show you.
Important ฉันมีบางอย่างจะให้คุณดูอ่ะ
Um, a little help?
เอิม ช่วยฉันนิดหน่อยได้ไหม ช่วยฉันสักนิดนึงได้ไหม
Whoa! Uh, don't worry, I'm fine.
โอ้ยไม่เป็นไร ฉันสบายดีไม่ต้องห่วง
Anywho, uh, check it out.
อ้าว เชงเช็ค it out
<laughs> Look what I found.
Look what I found อะไรวะ Look what
Whoa! Those are just like the globe my parents left for me.
อะไรสำหรับฉัน
The one that led us to the Temple of Slime.
ไม่แปลแล้วนะคะ แปลมั่วมาก
Yep, only these don't seem to work. The other one was powered up. These just don't have any juice.
And it just
It's like all their energy escaped somehow.
somehow
I was hoping maybe you three could help me collect enough globe energy orbs to get 'em working.
We're on it! Let's get out there and...
เฮ้ย ผี
Whatever it is, it's gonna have to wait.
อืม รอสัก ครู่เส
I really should ghost-proof my lab.
เกิดผู้นี่คือผี
Pac, Betrayus is launching another ghost attack on the city!
ตัวส้มๆนี่ชื่อแพ็คนะคะ อันนี้มีผีไปทำลายเมือง
Pac-Man!
ผีซิตี้เออ
There you are!
เมืองผีนั่นแหละ
Pacopolis is under attack!
ข้างล่าง แพ็คแมน พวกมัน อยู่ข้างล่าง
What else is new? What does Betrayus want this time?
อะไรวะ
We're not sure.
กูไม่รู้ กู ไม่ กูไม่แน่ใจ
He seems to have taken something from the storage building at the Science Center, but we don't know what it is.
He seemed to have taken something strong building สร้างอะไรวะ เผา
Oh no! The Frigidigitator!
เนี่ยผีเต็ม เลย
Frigidator what's it?
โอ้ทำไมมึงเอ็ด
It's a freezing machine.
อะไรวะ มัน
I invented it to cool things down if Betrayus ever tried to build another one of those furnaces to heat up Pacopolis.
อ่ะ ขอโทษ คุยเลยคุย
What would Betrayus want with that?
I don't know, but I bet it's nothing good. I'd better get out there.
จะ
Be careful, my boy.
be careful มันอันตรายนะ
Oh, and don't forget to collect energy for the globes while you're out there.
เพื่อ น้องชาย โอ้ยเออแล้วก็อย่าลืม อะไรวะ อะไรพลังงานสะสมพลังงานอะไรสักอย่าง จะบอกว่าอ่านไม่ทัน เปียฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อ่านเอาอย่างเดียว <laughs> ฟังไม่ทัน เป็นโรคจิต อ่ะ กลับมาเข้าเรื่องของเกมนะ เนื้อเรื่องก็อารมณ์แบบ ผีในแลบ Pac-Man โอเค ผีในแลบมันเหมือนกับ เนี่ย เมืองมันโดนทำลายนะ ผีบินว่อน นะ การ การเวลาเปลี่ยนไปเกมเราก็เปลี่ยนแปลงนะคะ เกมนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ สมัยก่อนนี่เป็นตัวกากๆกันเลยทีเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ดู นี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะเฮ้อแดก แม่ง
Oh, that's slimetanium.
โอ้
If you collect enough of that, I might be able to build you something that'll give you some extra hit points.
ไปไปไปชอบจริงๆ เกม เกมนี้เป็นเกมละเอียดนะคะ เกมตำนาน <laughs> ไปไปไป มีผีอยู่ แดกแม่ง เกมนี้คลิกซ้ายนะ พุ่ง พุ่งแล้วก็กินนะคะ พุ่ง เนี่ย แล้วก็กิน เกมนี้ไม่ต้องไปกินไอ้ลูกกลมๆ สีฟ้าๆ แล้วก็ให้ผีเป็นตัวฟ้าๆ ไม่ต้องนะคะ เกมนี้สามารถกินได้เลย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะดีนะคะ เปียรู้สึกชอบ
Every time you eat a ghost, you get its eyes.
นี่ เออ กิน อะไร
Kinda gross, I know, but collect enough of those babies and you'll earn extra lives.
ผีมีหลาย เออ โอเค เข้าใจ สามารถกินต่อเป็น combo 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 แดก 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 ต่อเป็น combo combo แม่งเลย อืม โดน โดน เป็นการกินแบบ combo นะคะ พิซซ่า พิซซ่า เอ้ย ไป เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ ถ้าเรากดคลิกขวา แล้วก็เป็นการตะโกนนะคะ เป็นการตะโกนแล้วพวกผีนี่ก็จะเป็นตัวเล็ก เป็น เฮ้ย มึงจะฮือเหรอ โอ๊ย เจ็บ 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 อือกินเป็น combo เดี๋ยวรู้เลย ไปต่อ เป็นการกินแบบ combo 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 อาจารย์ อาจารย์ แดกแม่ง สมนั่นน่ะ กินแม่ง ชนแม่ง กินให้หมด อ้าวเอาติดอะไร กินสิ เออ ไปไป ตอนนั้นมีอะไรอ่ะ เจ็ดเจ็ด วู้ เฮ้ย ผีมา ผีมา ผีมา
Get the Pac-Man!
กลัวปะล่ะ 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 เออ กลัว กลัวปะล่ะ กลัว กลัว เอ้ย กลัว เอ้ย เฮ้ย กลัวปะล่ะครับ กลัวปะล่ะครับ คิดว่ากลัวดิ คิดว่ากลัว ไม่เคยครับ คนอย่าง Pac-Man ไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ถังขยะก็ทำลายหมด
To activate a pull switch, jump and chomp the ball at the end of the chain.
โดดแล้วก็งับ ไอ้บอลเนี่ย แล้วก็ดึงลงมา โอเค เข้าใจ มีทางเดินให้เราขึ้นมามากมายนะคะ เอ้ย อะไร แม่งสั่นๆ กูตกใจหมด อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ไปดิ ขยาวแล้ว เต้นเต้นเต้น มาจ้า มาแล้วจ้า กินแม่งเป็นคอมโบเลย กินเป็นคอมโบ สิ่งที่ชอบที่สุดในเกมนี้ก็คือการการกินแบบ จัดเต็มนะคะ เหมือนกับเป็นการกินแบบบุฟเฟ่
Not bad!
สามารถกินได้อย่างอย่างเงี้ย กระโดดแดก กระโดดแดก กระโดดแดกนะคะ กระโดดแดกเลยทีเดียว พูด อืม นี่กินให้หมด สีเหลืองมา สีเหลืองมา แดก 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 เยี่ยม คูล กิน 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 กินให้หมด กิน กินพายชีวิตเราจะเพิ่มขึ้นนะคะ กูแดกเป็นคอมโบเลยสัตว์ เดี๋ยวดู ดู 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 อืม เอ้ย อยู่ไหน อุ้ย เกือบโดน เดี๋ยว กินไป เลย
That's a power berry.
นี่ คือลูกเบอร์
Eating power berries gives you special attacks and other powers.
รี่ที่เป็นพลัง เออ จะมีพลัง อะไรวะ พลังพิเศษอะ เออ มันก็กินลูกนี้จะมีพลังพิเศษ เย็ด หูอย่างเฟี้ยวอะ ปล่อยน้ำแข็งได้ด้วย ไอซ์แพ็ค กดคลิกซ้ายเพื่อกระโดดกินเหมือนเดิม กดคลิกขวาเพื่อ
There he is!
นี่ ยิงแม่งเลย โดนกินให้หมด ทำไม แหม จะปล่อยไม่ทันหรอกครับ ไม่ทันหรอกครับ บอกไว้เลยนะจุดๆนี้ ตรงนู้นมันต้องมีอะไรเสียอย่าง โอ้ย กระโดดข้ามไป อืม กิน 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 นี่ บิน บินแช่แข็ง บินแช่แข็ง ตรงนั้นมีอะไรวะ ขึ้นไปกันดีกว่านะคะ เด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  เดเดเด เอ้ย ปิ้ว กิน อะติ้ว โอ้ย อุ้ย พลังวิเศษหายเลยนี้ พลังวิเศษหายเลยอะแม่ เอ้ย เหรียญ กิน กินให้หมด มีอะไร เอ้ย ตรงนั้นเราเห็น อะไรวะ นั่นน่ะ ไอ้ลูกกลมฟ้าฟ้า เออ แดก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย การกินเป็นคอมโบมันดีเยี่ยง นี้นะคะ
That's a fire ghost. Use your ice breath to freeze him before you chomp.
ไฟ ยิง มันก็จะอ่อนแรง นั่นแหละ โห เป็นไงล่ะ เปียเล่นเก่งปะล่ะ คือเล่นมันแล้วไงประเด็น <laughs> อืม ก็ต้องแอบมาเล่นนิดนึงนะคะ ดูความเป็นไปของเกมนิดนิดนอนอ ไม่งั้นก็แคสมั่วๆนี่งงตายเลยนะคะ เกมนี้มีอะไรใหม่ๆเยอะ แตกต่างจาก ที่เราเล่นใน เพย์ หนึ่ง เพย์ สอง เพย์ สอง มีด้วยเหรอเกมเนี้ย จำไม่ได้นะ นาน checkpoint นี่คือที่ checkpoint สินะ ฉันจะยิงแม่ง ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำแข็ง แหม ตีถังขยะด้วย นี่กินให้หมดเลย ปึ๊บ โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก เล่นง่าย เล่นง่าย เกมเล่นง่ายนะคะ ไม่ยาก อะไรล่ะ อะไรล่ะ
Go, go, go!
go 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 กินแม่งเบย โอ้ย กูยิงไปไหนเนี่ย อุ้ย แช่แข็งแล้ว โอ้ย อย่า โอ้ my god กินแม่งเลย แดก แดก แดก
Huh?
ไม่อยากจะบอกว่าสวยและรวยมาก
Very
เยี่ยม แข็ง จ้า เออ สนุกว่ะ แช่แข็งน้ำแข็งได้ด้วย โคตรเทพเลย ไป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  เล่นอย่างรวดเร็วนะคะ เราจะไม่เสียเวลา เราจะมาให้ดูระบบเกมต่างๆ แค่นั้นพอนะ ไปเห็นว่าเออ มันเกมก็เล่นเล่นเพลินดีนะคะ ก็อัดมาให้ดูกัน ใครอยากเล่นก็หาโหลดกันได้นะคะ เปียจะบอกว่าเปียไม่ได้ซื้อนะคะ
Heat's on, boy!
ไปหาเอาเองนะ ไม่ต้องแบบพี่ครับขอลิงก์หน่อยนะคะ อยากเล่นก็ต้องช่วยตัวเองกันนะคะ
I'm going in.
แต่คงไม่หรอกว่าวะ ไม่ค่อยมีใครอยากเล่นเกมแนวๆนี้หรอกยกเว้นเปีย เพราะเปียเล่นเกมแนวยิงยิงกากไง แล้วต้องมาเล่นเกมเงี้ย โอ้เอ้ย ไม่ยุติธรรมแดกมั่ง
Target acquired.
แดกมั่ง แดกมั่ง อืม เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย ยิงแม่งเลย จงแข็งไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด เออ ยิงอีก โอเค ขึ้นดีๆเด็ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ยอดเลยนะคะ
Get ready to fire!
ยิง ยิง
I've been unfired!
แดก อืม อะ เลมอน มาทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมกินได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊บ โอ้โห เลอออกมาเป็นลูกตา แล้วไง โอ้ ยอด เทพเลย level complete ไป loading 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 โอ้เย โอ้ย เปิดสองที่เลยนะคะ เย่
Anything interesting happening, Blinky?
เด็ก
Nah, just hanging out.
อืม เอาใหม่
Hi, Blinky.
Hey, Pac.
What are you up to, Blinky?
Nothing. Who said I was up to something?
ฉันเกลียดฝรั่ง <laughs> ทำไมเธอพูดเร็วขนาดนี้ฉันฟังไม่ทัน นี่อะอะไร
Fuzzbits, good to see you.
เย่ นี่เจอ้าว <laughs> นี่คือหมาใช่ไหม
Fuzzbits, buddy!
เออ โอเค คุณไม่คุยกับมึงก็ได้ คุณไม่รู้เรื่อง
What's up, Miss Globular?
Just minding the classroom while you're out saving the world.
มิสโกบิล่า อืม ช่วยโลกสักอย่าง สำรวจสิ
What brings you guys here?
Usual.
เออ มึง เบื่อไหม
Just avoiding Betrayus.
อะไรบิ น
Hey, Inky, what's up?
เอ๊ลิงกี้
Betrayus is planning something,
ไม่ได้คุย กับแกเลย
and you should be stopping it.
จะคุยสีชมพู
What brings you guys here?
Beats joining the invasion and getting eaten.
โอ๊ย พอพอเลิกเลิก ไม่คุยแล้ว ไม่คงไม่คุยแล้วนั้น สำรวจ สำรวจ สำรวจเลย อุ้ยเล่นได้ด้วยอ่ะ อุ้ยสนุกอ่ะ เหมือนเกม B เลยนะคะ เกม B ที่จะมีเหมือนกับเอออะไรพวกเนี้ย เหมือนมีเป็นบ้าน
Ho-ho!
แล้วก็คอยไปรับภารกิจต่างๆนะคะ โอ้ยมีตัวอะไร
Excellent!
Shouldn't you be out being a hero or something?
โอ้ย โอ้ยมีพาย มีพาย เยี่ยม กินทำไมวะ ตะตราตะตราตราตะตรา วิ่งผ่านมากเลยนะคะ
Ah!
นะคะ นะคะณจุดๆนี้นะคะ เอาเป็นว่าก็ขอลาไปก่อนนะคะกับเกม Pac-Man เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่างๆก็จะอัดมาให้ดูกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I can't control this feeling. Something's happening inside me. Our senses come alive.